เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีด่างไหมนะครับ เอ้า มันจริงเกือบเย็บไปจัดอย่าลังกะ โอ้ ต้นไหนไรโชนะครับไอ้ข้างๆเป็นใบเลื้อยเลยนะครับ นี่กับสวย ไม่รู้ว่าขั้นไม้แต่ว่า เอาหวัดดีกับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับกาคุ้นเลงวันเรกนะครับ ผมจัดการคือนอนไม่รับเลยนะครับ คิดอยู่ว่าพญาจงอางด่างเลี้ยงทักตนนะครับผม แล้วก็ผมได้อยู่บริเวณที่มีพญาจงอางกับไล่โขนะครับ มันดังพี่ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตามไปดูกันเลยนะครับผม มาเลยนะครับ นี่ครับ พญาจงอางนะครับที่ผมเลือกคือที่ผมอยากได้คือให้เป็นคราบนะครับ คราบเรื่องทักสีหรือว่าเรื่องทักริวนึงก็ได้หรือว่าข้าวทักสีอะไรแบบเนี้ย แต่โกนี้ก็ด้วยนะครับ ยังเล็กอยู่เลย โกนี้ยังเล็กอยู่เลยครับ นี่มาดูปันดิผมมีโอปันดิเดี๋ยวว่าด่างไงผมมาไม่ได้ ยากจัง นี่ปันดิ นี่ปันนี้ด้วย เดี๋ยวผมว่าย่าเป็นด่างนะครับให้ใบสมบูรณ์แบบนี้เลย เนี่ย สวยนะครับเหล่การกับสวดทรงมันสวยดีนะครับการมันมีข้าวสลับดำนะครับ สวยนะครับ สวยสวยสวย ก็โอเคครับเดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับผม นี่ก็เป็นพญาจงอางนะครับ เดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็พบกับ เห็ดอะไรโชนะครับบ้านผมก็เรียกเห็ดงูนะครับ ตามมาดูนะครับ ก็ มีอยู่ช่องนึงผมจำไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ว่า ก็เสือโลตามพันนะครับเห็ดเนี้ย เห็ดงูเนี่ยผมเรียก มันเป็นมุงด้วยแล้ว เห็นไหม สวยร้อยนะ แต่บางคนก็ว่าเมาบางคนว่ามันก็ซื้อไปทำยาโลตามพัน ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมไปเห็นในช่องอื่นมานะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเดินไปเลยย่อมนู่นที่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆผมก็ได้พบกับจันแดงนะครับมาดูเลยนะครับ มาดูเลยนะครับผม มาดูเนยวะ <laughs> นี่ครับ สวยงามมากนะครับ จันแดงนะครับผมนี่ ครับเร็วพอไปได้ผมก็ได้เล่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้มาตามมาพญาจงอางจริงๆนะครับ ด่างสวยๆ นี่พญาวะเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ จันเกี้ยวนะครับ จันดำก็มีนี่ท่าวะ ผมเห็นแวบๆนี่น่าจะเป็นจันดำนะครับเนี่ยการดำนะครับการดำลายๆนะครับผม เนี่ยสวยเนี่ยครับการดำ แล้วก็ ต้นนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้ร่านะครับนี่ชัดเจนเลยครับทีนี้ผมก็ได้มีความรู้จากเพื่อนๆที่ว่ามาคอมเมนต์นะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าอู้ช้าง ตกลงก็เป็นโอ้ร่านะครับโอ้ร่าอันนี้ผมก็ตามมาด่างนะครับเมื่อก่อนวันก่อนผมได้ด่างหนึ่งต้นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูพญาจงอางกอนู่ดีว่านะครับ มีลักษณะท่าทางน่าจะด่างนะครับผมเห็นแต่ไกลเพราะว่ามันมีใบที่ว่าหน้าและเขี้ยวเลยก็สูงพอดีนะครับตามมาดูกันเลยนะครับผม กาตอนนี้เลยครับเพื่อนๆที่เห็นแต่ไกลนะครับ ลักษณะท่าทางเนี่ยที่ว่าด่างไหม คือถ้าเป็นขาผมก็เอานะครับไม่ต้องจัดจีนผมปาไปเลี้ยงไว้สวยงามนะครับ ตอนนี้ไม่ด่างนะครับไม่มีกราฟนะครับ แต่ว่าลายมันสวยจริงนะครับลายต้นมัน พันนี้ถ้าด่างก็สวยโอ้นี่ใบนี้ก็สั้นสวย การชิดนะครับ เป็นรอง99นะครับสวย ไม่ด่างนะครับผมถ้าไม่ด่างผมไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ตามเพื่อนๆทักเรื่องนะครับ นี่มันตระกูลเดียวกับเสน่ห์จันทร์ใครรู้จักมั่งนะครับ คือว่าถ้าด่างก็เล่นกันไหมนะครับตระกูลเสน่ห์จันทร์นี่ครับ แล้วก็ ถ้าว่านั่นปันปลือก็เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับผม โอเคนะครับผม ยังคล่องใจแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลบมาเลยพี่ก่อน ผมไม่เคยเห็นนะครับนี่เพื่อนๆว่ามันพญาจงอางไม้นะครับเห็นการมันจิตจังเละมันปิดกันเลยกับต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ย นี่ครับแต่นี่การจิตเป็นที่ที่หรือว่ามันเป็นพันธุ์ไส้พันธุ์เนยนะครับ ใบก็ช่วยนะครับกว้าง แล้วก้านก็พิษเผือนนะครับรู้สึกว่าลายมันชิดนะครับ ผิวจะลื่น สวยนะครับตอนนี้ เป็นสายพันธุ์ไหนก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ดูลังใบลักษณะท่าทางก็ ช่วยแก่ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ ผมมีเดินไปทางนู้นเลยนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินเรื่อยๆโอเคนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆยา ใส่ท่าไว้นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆว่าด่างหินอ่อนไหม ผมก็ไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับว่าด่างหินอ่อนมันอยู่ผืนนะครับเห็นก็ลงกายมันก็เกลื่อนเม็ด หรือว่ามันโตกโรคไรบันผือก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมไม่เอานะครับปันนี้ผมยังไม่เอาครับ ต้นเล็กก็มีนะครับย่อมนี้มันตั้งปี โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมเดินกันต่อนะครับขึ้นทางนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นทางนี้เลย โอเคนะครับตามมาเลย โอเคครับก็ตอนนี้พบกับต้นไอ้ไรโชนะครับไอ้ข้างๆเป็นใบเลื้อยเลยนะครับ นี่ครับสวย ไม่รู้ว่าขั้นไม้แต่ว่าแต่สวยจังเนี่ยครับ ใครรู้จักมั่งนะครับ นี่กับไล่ต้นนะครับนี่กันนะครับโอ้สวยจังสวยขาด อย่าลังกะ นี่ครับ นี่ก็สวยนะครับ นี่ก็มันนะครับ นี่เป็นดอกอยู่เป็นใบเลื้อยนะครับ สวยนะครับ สวยงามมากเลยครับต้นนี้ ก็ เพื่อนๆดูนะครับมีไล่คอนะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่บริเวณป่าพุทธนะครับ เดี๋ยวผมไว้เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆหาพญาจงอางเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับ มาดูกันครับผมตรงนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีด่างไหมนะครับ ไม่มีเลยนะครับผมอู้แต่ว่าใบสวยขาด เสน่ห์จันทร์ป่าแต่รูปมันเป็นไข่ขายยักษ์ๆนะครับใบมีหูยักษ์ๆสวยสวยสวย อันนี้ก็ยี่โนนนะครับ นี่ก็หวายี่โนนผมก็หวายี่โนนกันเลย เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ นี่ที่ในเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ การสีเขียวแต่ว่าสวย สวยสวยสวย เดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับผม ตามมาเลย ก็มาดูตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไม้ที่เปลกประหลาดนะครับ ดูนะครับมีดอกที่ชมพู แล้วก็ใบจุดสีขาวนะครับใบจุดสีขาว กับลายต้นนะครับ เนี่ยครับ สวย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  สวยมากนะครับ บ้านเพื่อนๆมีกันบ้างไหมนะครับไม้เป็นนี่นะครับไม้แบบนี้ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันสวยนะ ก็เดินกันต่อนะครับผม กาเพื่อนๆตามมาเลยก่อนนี้กันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับผมเป็นเด็กเลยเหมือนด่างนะครับ ด่างไม้นะครับ เอาตีลังกาเลย <laughs> ดูนะครับเพื่อนๆ มันสวยนะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์แดง สวยนะ ไม่เจอลังกา เหมือนด่างนะครับเป็นริ้วเป็นริ้วแต่ไม่รู้ใช่ไหม เพื่อนๆช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ว่าด่างไม่ด่างนะครับผมคอมเมนต์ไว้หลังคลิปนะครับผม โอเคครับเดินกันต่อนะครับ นู่นก็เป็นรางวัดนะครับ แต่ว่าผมไม่กล้าไปเลยมันรก เที่ยวกันนะครับ ว่าไปเล่ระงดไปเล่ไอ้พญาจงอางผมมีเที่ยวเจอพญาบองล่านะครับเดี๋ยวมันจะได้เล่นไม่ทัน โอเคนะครับตามมาเลย โอ้เปล่ากู <laughs> ตายตายตาย โอ้เปล่ารั้วมาเลยเพื่อนๆนี่ นี่ดูการ์ดผมเปล่ารั้วมาเลยสปอนเซอร์เปล่าก้าวมั่งนะ ไอ้ลุยลังกะ ได้เรื่องเลยจะลังกะ บัตรซี่เด่นใหญ่ <laughs> สปอนเซอร์เปล่าก้าวมั่งนะครับของยี่ห้อดีๆก้าวผมมั่ง ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับแต่ว่ามีสปอนเซอร์ก้าวมานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการใส่ กวดน้ำก่อนโอเคนะครับ กับตรงนี้ก็เพื่อนๆมันแหล่แบบเรื่องๆนะครับ เสน่ห์จันเขียว อันนี้ จันแดงนะครับ จันแดงนะครับตัวนี้ สวยนะครับ เดี๋ยวเราเล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อว่าพบกอที่ผม ว่าคาดหวังไว้นะครับว่าน่าจะเจอน่าจะได้แบบชอบนะครับ ก็ที่ว่าผมตกใจคือว่าน่าจะเจอไม้วันนี้เลยตรง อันนี้ก็เสน่ห์จันเขียวนะครับ เนี่ยไอ้ตอนนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาเย็ดตอนนี้เลย มันเป็นตระกูลเดียวกับเสน่ห์จันทร์นะครับแต่ไม่ใช่ ครับใบพิษกัน แต่ก็สวยนะครับ ตรงนู้นก็เป็น พญาจงอางล้วนๆเลยนะครับมีไล่กอนะครับตีนเตะไกลนะครับ พญาจงอางพี่ ซึ่งผมว่า เดี๋ยวเดินไปควายนี่ก่อนดีว่านะครับ เดินเล่ไอ้เสน่ห์จันทร์ไปเรื่อยๆนะครับ ตามมาเลยนะครับตามมาเลย นี่น่าจะเป็นเสน่ห์จันดำนะครับ การดำเลยนะครับทีนี้ นะครับ การดำสวยนะครับ ตรงนี้เป็นดงเลยนะครับ มันต่างเปเลยนะครับ ตรงนี้ นี่กา ว่านกลางข้าวดำนะครับ ตัวนี้ ว่านกลางข้าวดำ นี่เสน่ห์จันเกี้ยวนะครับ โอ้ มันจริงเกือบเย็บไปจัดอย่าลังกะ โอ้ วันนี้จัด ห่านก้าวแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ตามมานานแล้วโอ้ได้พบวันนี้แหละ ผ่านเลยทีนี้ อย่าลังกะ เสน่ห์จันดำ เสน่ห์จันดำนะครับด่างเรื่อง นะครับ ตรงนี้ด่างเรื่องสามใบนะครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับ ดูนะครับผมไม่อ่านโต๊ะนะครับเดี๋ยวกล้องเสียให้นะครับ ใบนี้ด่างใบนี้ด่าง ใบนี้ด่างครับ โอ้นี่ก็ด่างด้วยนะครับอู้กอเล็ก ครับกอนี้กอหนึ่งด่าง กอเล็กนี่ก็ด่างนะครับดูยศอู้หยิบพลัดแล้วจริง โอ้ ดีใจนะครับเนี่ย
นี่ก็ได้
โอ้มาแล้วนะครับนี่ก็ด่างนะครับ โอ้ด่างไล่กอกันนั้น ครับนี่ด่างนะครับนี่ด่างนี่ด่างนะครับกอนี้ด่าง ไล่ใบนะครับ
นี่ก็ได้
กอนี้ด่างดังกอกอนี้ก็ด่างโอ้สามกอนะครับกุกเลยเดียน ผ่านเลยนะครับเพื่อนๆโอ้สุดยอดอ่านก้าววันนี้นะครับตามมาพญาจงอางเดี๋ยวมาเจอเสน่ห์จันด่างนะครับผมตามมานานแล้วกันเสน่ห์จันด่าง ไม่เคยเจอที่นะครับซึ่งนี่เป็นเสน่ห์จันดำด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ผมว่านะครับ คุดเลย ไม่ไหวนะครับตอนนี้ของดีปล่อยไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวคุดเลยนะครับผม ไปดูตอนคุดเซตกันเลยนะครับ โอเคครับเมื่อกี้คนตกนะครับผมคุดกระจัดเย่งเม็ด ก็ผมว่านี่กับลางรักไปปันนี้เลยนะครับถึงตอนนี้ผมเอาไปตั้งปันนี้นะครับผม นี่ดูนะครับเพื่อนๆสวยจริงตอนนี้นะครับ ดูนะครับด่างด้วยนะครับ ตอนนี้จันปลาด่างนะครับผม เป็นจันแดงนะจันแดงว่าจันดำจันดำนะครับตอนนี้ จันดำเปียแล้ว ตอนนี้ครับเนี่ยด่างยอดนะครับตอนนี้ด่างยอด แล้วก็นี่ด่างนะครับ ครับด่างพี่ ก็เป็นสี่ต้นนะครับตอนนี้ก็ด่างนะครับนี่ครับ ด่างเรารุนยอดเหมือนกันครับตอนนี้แต่ตอนนี้ด่างมาเลยครับตุกใบ ตอนนี้ด่างมาเลยนะครับ ก็ผมได้ตั้งต้นไม้ไว้ตรงนี้นะครับผม ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นะครับได้หลายต้นอยู่ ตรงนู้น2 3 4 5 5ต้นนะครับ ทั้งหมด5ต้นนะครับผมปอบตรงนั้นต้นกันเมื่อกี้ โอเคนะครับที่ช่วยว่าเพื่อนคือต้นนะครับตอนนี้ประมาณ น่าจะเกือบเส้นนะครับตอนนี้ <laughs> เกือบเส้นหรือว่าเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้จันป่าด่างนะครับด่างเรื่อง สวยนะครับตอนนี้ตามมาเลยนะครับผมถ้าเส้นหนึ่ง ตักผมมาเลยนะครับใครเอาเส้นนะตามมาเลย ถ้าเคยเอาของผมเส้นตอนนี้นะครับผมปล่อยทันที โอเคนะครับตามมาเลยนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผม รุ่นด่างพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ด่างนะครับแต่ว่าช่วยนะครับ เป็นเหมือนปากนกเลยครับงอเรียวลงมาครับ ตอนนี้ก็เหมือนนะครับเป็นอะไรวะตอนนี้ เหมือนกันเลยนะครับสองต้น เดี๋ยวน้ำเหล็บเยียวพี่นะครับ หยับเยียวหยับเยียวหยับเยียว เที่ยวนะครับเดี๋ยวก็เอ็กอุ้ยเต่งเดียวมัน แต่ตอนนี้ก็เพื่อนๆดูนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับไม่เหมือนกันกับต้นนู้น ต้นนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าใบแมงกัดแล้ว ดิต้นนี้ นี่คือหัวใจนะครับต้นนี้ ตาด่างคือผมเอาแน่นอนนะครับ แต่ใบมันดูเพื่อนๆ ตอนนี้เขาฮิตกันไหมนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งหูไม่ถาวนะครับผมฝ่ายนี้หูใหญ่ว่านี่หูเล็ก แต่ผมก็ไม่เอาไม่ตกใจนะครับ ต้องปอบด่างนะครับ อันนี้ก็ด้วยนะครับด่างไหม ไม่ด่างนะครับ ตอนนี้ก็สวยนะครับผม ตอนนี้ก็สวย นูกับมันดังเพนะครับเดี๋ยวพวกเขาอนุญาตเลยกันบนก่อนแป๊บเดียวนะครับผม อุ้ยอุ้ย ราดจีปงจีไม้มาเลย อันนี้ปั่นได้อูด้วนนะครับ ด่างไหมเพื่อนๆวะ <laughs> ไม่ด่างนะครับเดี๋ยวสวยนะครับ พ้นมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนว่านะครับผมโอเคนี่พอ ต้นไม้ที่ผมตั้งไว้ข้างหลังนะครับ กาวันนี้คุมกาแล้วนะครับเจ็คพอตเตกรอบร่องเลยนะครับผม ตอนนี้ว่างว่าจะได้เงินเส้นนะครับ <laughs> ถ้าก็เคยเอาก็ใส่ราคามาเลย แต่ถ้าว่าต่ำว่าเดี๋ยวผมคิดผมไม่ปล่อยนะครับผม ก็เคยดีชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมานะครับ ที่ว่าสนับสนุนผมจนคือว่าตอนนี้สับผมก็เกือบครบหมื่นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวว่างว่านะครับถ้าว่า sub ผมครบ 50,000 sub วันนี้ผมจะแจกต้นไม้นะครับ เพื่อนๆก็คือคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมว่าอยากได้ต้นไรเดี๋ยวผมให้ได้ผมก็ให้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ